โอ้ยองงงงงงต่อสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมก็มาช่วงช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม คือผมยังไม่ได้แดกข้าวผมก็กลับมาจากไอ้สองทุ่มแล้วนี่หว่า เมื่อกลับจากโรงเรียนผมก็ดูการ์ตูนนะฮะแล้วผมก็ต้องทำแคสเกมทุกวันนะฮะเพื่อไม่ให้อะไรวะ ไอไอไอเนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันมันเสียนะฮะ มันชอบเสียบ่อย ผมก็ไม่เล่นเกมยูกรีนะครับผมแต่ผมจะไม่เล่นกับคนนะ เพราะอะไรเหรอผมไม่มีการ์ดโหดนะ แต่ผมมีการ์ดฟิวชั่น I am a fusion แล้วนะครับ การ์ดฟิวชั่นเป็นอะไรที่ดีมากครับสามารถเอารวมทุกอย่างมาฟิวชั่นกันได้เย่เย่ my name is my name is yo yo my name is my name is yo yo นะ เราก็จะมาทำกันนะนะฮะนะฮะนะต่อนะฮะ ก็พูดนะฮะนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำ อะไรดีเนาะ เอ่อได้ยินบอกไม่ได้ยินหรอกมั้ง เสียงเร็วกว่าเสียงมันดังชิบหายเออ ผมรุ่น เอ เอส เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวอาจจะซื้อสับใหม่นะครับเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนช่องด้วยนะฮะ โทรศัพท์นี้ก็ต้องเป็นของน้องต่อไปนะ นี่ฮะนี่ฮะผมวาดรูปนี้ให้แล้วท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะต้องดูให้ดีนะฮะ นี่ฮะจำไว้นะฮะ นี่ฮะผมวาดรูปบ้านครับเพื่อผมน่าจะรู้จักรูปบ้านดี โอ้ของใจเยอะหนึ่งกันนิ้วฟ้า ผมเคยชนะคนรอบหนึ่งนะฮะแต่ เขาไม่รู้มันคืออะไร นี่ผมจะสู้กับคนนี้ครับ โยสิบเช่นเคยนะครับเป็นตัวผมตอนสมัยเด็กๆนะฮะเล่นแล้วผมจะเล่นให้จบไปไวที่สุดที่พอทำได้เลย ไวที่สุดเลยนะผมเน้นว่าไวที่สุด ผมเน้นเลยว่าไวที่สุดที่พอทำได้นะไวที่สุดเลยนะ ถ้าเล่นกับตัวนี้มันอาจจะได้การ์ดไงการ์ดเทป ซึ่งผมจะแข่งกับมันเป็นครั้งที่สอง นะครับถ้าถ้าได้สีเงินผมจะเริ่มก่อนนะฮะอ้าวได้สีเงินนะถ้าได้สีแดงเขาจะเริ่มก่อนนะฮะ อ่าแข่งกับบอทมันได้แล้วแต่บอทถ้าเวลสิบมันอาจจะเก่งนะ โจ โจเอง ไฟจอ ขอลงซามูไร สีดาว แล้วขอ มอบการ์ดกับดัก แล้วขอ จบเทิงแต่เพียงเท่านี้ แล้วขอ ตาเทิงฉันละจะขอโจกัส ได้อะไรมาฟะนี่ อันนี้ก็เป็นการ์ดแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้ดู ขอมอบกัส แล้วขออัญเชิญ กัสใบนี้ สู่แนวมอบ แล้วขอใช้การ์ด เวทในการกับดักทำงานการ์ดนี้สามารถซ่อนการ์ดได้หนึ่งใบลงในสุสาน และสามารถ การ์ดนี้จงลงสุสานไปซะจงแอบไปซะ และตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะฆ่าตัวนี้ได้อีกแล้ว จากนั้นก็กดยืนยันไปเลยเอ้ย มีจะโจมตีละ เข้ามาสิตีมาสิเนาะตีมา รู้ผมรู้ว่ามันกล้าจะตีนะฮะ เพราะว่าแม่งถ้าตัวไหนหมอบการ์ดมันจะทำให้มันเปิดการ์ดไม่ได้นะฮะ เลยโจมตีแค่ตัวเดียวนะฮะ ในส่วนการกับดักไม่สามารถจะตีได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะรู้อันนี้ว่าสามารถทำอะไรได้ฮะ ตุ้มเสียไปร้อยหนึ่งไป ยูเกะ ขอจบเธอไปเท่านี้ เออเจ้าไม่เก่งเลย เทิร์นฉันละ จัวการ์ด ไอ้สตอ การ์ดที่ฉัน ขอใช้เอฟเฟกต์นี่ การ์ดที่ลงที่อาคารที่ซ่อนไว้ตรงนู้นสามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ จากนั้นขอ อัญเชิญ เฟรมไบรส์ดากอนมังกร มังกรแดง นะครับผมขอลงมังกรแดงขอ สังเวยไอ้สองตัวนี้ออกไป มังกรแดงของฉันจงออกมา จงออกมาได้แล้วมังกรแดงของฉัน เยอะ อืม ตู อันดับเจ็ดดาว เป็นโจมตีอย่างต่ำ ขอ สกัดตัวนี้โจมตีโดยตรง ใส่ monster ข้างหน้า และจบ turn ตูม พันใส่เข้าไปเต็ม และขอจบ turn เพียงเท่านี้ เออ นี่แหละ ข้าขออัญเชิญ ตัวนี้ ลงแบบ มีอะไรไอ้ท่าหอกฮะ และขอโจมตี ไปโดยตรงโดย โดยตรงเลย แต่ถ้าถอกจิ้มเข้าไปตายคู่เว้ย หอกฉันจิ้มเข้าไป เอฟเฟกต์ทำงาน เมื่อตัวนี้ถูกกำจัดจะสามารถฟื้นลงในสุสานได้ปะวะ ใช่ปะเพราะใช้การในใบแรกด้วย ตัวนี้ของฉันจะฟื้นมาอีกรอบหนึ่งโดยเช่นแน่นอน จบการนี้จะลงสุสานโอ้การนี้ดีการนี้ดี ดีมากเลยแหละดีมากเลยดีถึงขั้นมากๆเลย แล้วขอจบ turn ไปเท่านี้ การนี้ดี อ๋อมาป้องกัน จะทำเรื่องนั่นเหรอ อืม ถือว่าไม่ใช่ย่อยนะถึงจะเป็นบอทก็เถอะ ลงแม่มด โอ้โหมันลงแม่มด อีกบ้างลงแม่มดทำหอกอะไรเนี่ย เทิร์นฉันขอดอ ขอ หมอบการ์ด และ ใช้ไวท์ดากอนโจมตีไปที่ไอ้นี่ โจมตีตุย พันสี่ครับ เหลือพันหก ขอจบเทิร์น อืม บอกว่า จะขออัญเชิญ monster นะครับ มันจะร้านนี่แหละแล้วมันจะโจมตี monster ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วมันก็โจมตีผิดพลาดนะครับ ไอตัวนี้ที่ซึ่งมีพลังประมาณป้องกันหนึ่งพันนะครับแต่พลังโจมตีมันน้อยมากครับ ก็ถือทำประโยชน์ได้ดีอยู่นะ ผมก็กะไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว เทิร์นชัดสินะ หมดละไอตัวนั้นจะออกมาเนี่ย เธอสุดท้ายหลับพวกมันแล้วนะฮะ ขอวาง การแบบกระดับพิเศษ ขอโจมตีนะฮะ ฟันในปลาหมึกนั่นเลยไอ้นักสมุไรขั้นสาม ออนแอร์ชิบหาย เข้าไปห้าพันนะฮะเหลือแปดร้อย ต่อไปเธอสุดท้ายนะครับผมจะให้พระเอกจัดการนะครับความพิชาพระเอก ต้องจัดการ พระเอกก็จัดการไปเลยโอ้โห เยสเคชนะแล้วนะฮะ เกมการ์ดเวลาโคตรนานเลยแซ่บ นี่ผมเหลือการ์ดสิบสี่ใบอีกนะ โถ่เอ้ย ยูอัพปะวะเอวอัพดีโอ้เวลหกแล้ว เวลเจ็ดจะได้การ์ดใหม่นะ อันนี้น่าใช้อยู่พอควร ยูกินะครับ เก็บการ์ดยูกิหามันโหลดได้จาก Play Store และอะไรนี่นะฮะ เฮ้ย ผมไปล้างก่อนมาสุ่มดวงกันนะฮะ นี่สุ่มดวง ผมไม่เคยได้การ์ดเทพเลยเอ้ยได้การ์ดเทพไปใบสองใบแล้ว สุ่มกัน โอ้ยผมได้การ์ดเทพด้วยเถิดว่าถูก อย่างผมไม่เคยได้การ์ดเทพเลยนะฮะ เนี่ยแต่ได้การ์ดเทพสักใบอะ เอาไว้เป็นเพื่อนไม่ได้เหรอนี่ เดี๋ยวได้การ์ดเทพเอามา ขอได้การ์ดเทพด้วยเถิด นะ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  ขอร้องเลยนะ อุ้ยมาตัวเดียวโอ้ กระจอกอยากขายทิ้งจริงๆ สองสี่หกแปดโอ้กระจอกเช่นเคย โอ้โอ้กระจอกหรือมั้งเนี่ย โอ้มันจะกระจอกกระจอก กับดักยังใช้ได้ดีกว่าเยอะเลยนี่ ผมก็ขอตัวลาไปที่นี่นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อาจจะมีคลิปที่มีเสียงแม่ผมตะโกนมานะครับ บ๊ายบาย